นะครับ โอ้โอ้โอ้ เออ ลอยครับแต้มสอง ของยัง อุ๊บอุ๊บโอ้ โอ้พูดออกพี่น้อง พูดออกครับ โอ้อย่างนี้ครับพี่น้องพูดออก โอ้มึงครับมึง โลอีกแล้วพี่น้องเป็นโล สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ กลับมาพอกับผมบ้าวบรรจงครับผมบรรจง Family ครับผม วันนี้จะพาพี่น้องมาใส่เบ็ดคือเก่าครับพี่น้องหาอยู่หากินคือเก่าครับ ตามวิถีในพานนะครับเนาะ วันนี้จะพาพี่น้องมาใส่หมายนี่ครับผม หมายนี้พี่น้องเห็นบ่ครับ น้ำลวดครับผม เป็นจะใส่เบ็ดดีดีครับพี่น้อง น้ำลวดครับผมพุ่น ลวดผู้ยาวพุ่นครับ มันลวดมาตั้งแต่บ้านสะแก้ว อ่าพี่น้องอาจจะบ่รู้จักเนาะครับเนาะ โอ้หลายบ้านครับไหลผ่อนกันมาเรื่อยครับผม นี่ อันนี้ว่าแมนลึกว่าแมนตื่นๆนะครับนะนี่ สามสามสี่ตัวมันได้ครับสั่งยางเลิกเลยครับพี่น้อง อันนี้ของสองครับผมของหนึ่งญี่ปุ่น เดี๋ยวผมจะใส่ของสามครับของนี่แหละ แล้วก็ของสี่ทั้งพุ่นครับแต่ว่าที่ใส่ฟังพุ่นไปพูดครับ ใส่เงาออกไปพุ่น ฟังพุ่นคนเที่ยวโผดผมบ่เข้าครับเดี๋ยวสิเข้าฟังนี้ก็แล้วกันครับ สี่หกหกแน่ก็เดี๋ยวสิพาลุยมื้อนี้ครับ แต่ว่ารอบแรกผมจะใส่ใส่เดือนก่อนนี่ครับ ใส่เงี้ยใส่เดือนก่อนครับ แล้วก็ตอนค่ำๆเดี๋ยวผมสิใส่เขียดใส่ หลังไหนเฮียเบิดผมสิเสียบเฮียเขียดไว้รุ่นตอนเช้าครับ มื้อนี้ได้ใส่เดือนมา เห็นบ่ล่ะพี่น้อง โอ้บ่เห็นดอกพี่น้องมืดโพด ใส่เดือนประมาณประมาณร้อยตัวนี่แหละครับ ผมเอาเบียดมาหกสิบหลังครับมื้อนี้อยากไม่ไม่ยี่สิบอันเก่าสี่สิบครับ นี่เห็นบ่ครับไม่ไม่เลยเขา นิ่งเลยพี่น้อง เบ็ด ผมเบ็ดผมไม่ใหญ่นะครับพี่น้องเบ็ดผมมันอ่อนครับ เบ็ดอ่อน ถือปันไดกับบ่หลุดครับพี่น้องอ่อนโนบโนบแล้วครับเบ็ดไม้ครับผม เบ็ดเบอร์หนึ่งครับพี่น้องเบ็ดกาละข้างเบอร์หนึ่งแล้วก็ คันอาจสิน้อยๆจักน้อยครับ ผมบ่เอาเบ็ดใหญ่ครับเบ็ดใหญ่ผมบ่ชอบมันแข็งครับ โอเคครับนี่แหละสิใส่ไม้นี่แหละพี่น้องเบิ่งครับ มึงบรรยากาศพี่น้องอุ้ย อย่างดีครับเพิ่นไอ้หญ้าเพิ่นสิมาใส่ตรงครับ ตรงน้ำไหลนี่แหละครับ เขาไปเอาตรงอยู่ครับเพิ่นจอดรถไว้ นี่ครับเห็นบ่ครับ น้ำเป็นแต่ถึกดีคือหยังนี่พี่น้อง ใส่ใส่เดือนไว้แล้วก็ ยามคืนดึกๆเขาก็มาใส่เหี้ยเขียดไว้พี่น้อง ยาวไปพูนแล้วครับพุ่นไกลๆพุ่น รอบแรกก็สิ หมาย รุ่นปลาเข็งปลาคอน้อยแหละครับพี่น้อง ปลาเข็งมีแต่ตัวซ้ำสามสี่นิ้วเหมือนนี้พี่น้องปลาเข็งมีตัวใหญ่ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ด แล้วเราก็มาลุ้นกันตอนยามเนาะพี่น้องเนาะ ตามสเต็ปเดิมเลยพี่น้องครับ โอเคครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีกันตอนเช้าๆครับผม ไปไปลุ้นเบ็ดน้ำกันครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ได้แต้มเดียวครับพี่น้องปลาคอ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนเช้าๆนะครับเนาะ มาดูว่าสิกินบ่พี่น้องน้ำขึ้นครับโพด ไปไปลุ้นน้ำกันเลยครับ มื้อนี้ตื่นสวยจักหน่อยครับพี่น้อง ตื่นสายจักหน่อย โอ้เฮียกับบ่เบิดครับ เงียบๆพี่น้อง เดี๋ยวทางไหนถือเดี๋ยวสิผมจะถ่ายมันก็แล้วกันเนาะครับเนาะ ทำเวลาครับผม โอเคครับ เอ้าหลังนี้คือ จมเหรอพี่น้อง หลังนี้คือจมเหรอพี่น้อง ถึกหยังน้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยปลาคอพี่น้อง ตายแล้วล่ะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องพี่น้อง ครับ โอ้ถึงจะย้ำไหนเนาะเนี่ย ครับ โอ้ใส่งามๆพี่น้อง อึ๊บ โอ้ เบิ่งครับตายแต่เมื่อคืนพุ่นละเนี่ยพี่น้อง โอ้ยจนเกล็ดหล่อนเบิดละพี่น้องเนาะ ครับ โอเคครับผมแต้มแรกมาละตอนเช้าครับไอ้จำ โอเคครับขออนุญาตเก็บก่อนพี่น้อง โอ้ตายพี่น้อง เมื่อหลังนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวลงไปพันลำบำอยู่ครับ ปักคอครับผมโอ้พันใส่กอหญ้าพอดีครับ เห็นไหมครับพี่น้อง โอ้ คันใส่คอหยางสันน้อนะ คอหน่อยครับพี่น้อง นะครับ โอ้โอ้ เออ ลอยครับแต้มสองมาแล้ว นี่พี่น้อง โอ้ฟอร์มงามนี่ครับ มันพันหยาครับพี่น้อง โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ เจ๋วพี่น้อง แต้มสองครับวันนี้ โอ้หลังถัดกันมาเอาอีกแล้วพี่น้อง พอคอยแล้วครับ โอ้ตายแล้วนี่พี่น้อง โอ้ตายแล้วครับพี่น้องหมดอะ แข็งกระเดียอยู่ครับโอ้ใส่งามเลยครับพี่น้อง ปะ โอ้เสียดายเลยพี่น้อง ถึงจะตัวตายแต่เนาะมีเนาะ นะครับ ปะใส่พี่น้อง โอ้แก้วพี่น้อง แต้มสามมาแล้วครับปวดโอ้ ตายแล้ว พอไปยังครับพี่น้อง โอเคครับผม โอ้แก้วแก้วแก้วพี่น้อง ขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ งามๆเลยครับ โอเคครับผมขออนุญาตเก็บก่อนครับ ไปลุ้นกันต่อครับผม โอ้กินดีเฮ้ยพี่น้อง ผมใส่เหี้ยเขียดไว้นะครับมันขึ้น เพื่อผมสิบ่เปลี่ยนเหี้ยเขียดไปครับ นั่ง อ๋อโหหลังนี่เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพันมุมอีกแล้ว โอ้ยปลาคอใหญ่พี่น้อง โอ้ยครับ เพี้ยพี่น้อง โอ้ โอ้บักใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเด้อเดี๋ยวมึงมัน กินลึกปะเนี่ย ของยังนะ อุ๊บอุ๊บโอ้ โอ้พูดพี่น้อง พูดครับ โอ้ตัวนี้ครับพี่น้องพูด อ๋อมึงครับมึง โลอีกแล้วพี่น้องเป็นโลอีกแล้วครับมึงนี่ อืมต่ำมาหุ่มเลยพี่น้องพูด อ๋อพี่น้องใหญ่แห้งพูดครับโอ้เท่าเจ็ดมันเหลือนเบิดครับมันดินพูด พูดครับเจ็ดเหลือนเบิดครับ โอ้ใหญ่แห้งพี่น้องพูดครับ เจ็ดแปดขีดพูดครับเนี่ย อ๋อใหญ่ครับเสียพี่น้อง ใหญ่เขียด เป็นเหียดอีกแล้วพี่น้องพี่นี่ พูดครับ ยาวขนาดเลยครับ โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บกันนะพี่น้องเด้อ พี่น้องหลังนี้หมูอีกแล้วครับ หมูไปเรื่อยอีกแล้วพี่น้อง มีหยังบ่มีหยังบ่ มีหยังได้ลุ้นบ่ มีหยังบ่ อู้หลุดพี่น้อง อู้ของใหม่ทั้งไต โอ้ย เสียดายแต่ว่า หลุดทำพี่น้อง ของใหม่ทั้งไต ไปไปต่อครับผม บ่ถือครับผม หมายกะทิหกหกเนี่ยเด้อพี่น้อง ไปต่อครับผม โอ้หมาแล้วพี่น้องพุ่น น่ะปักไงมาแล้วตัวหนึ่ง เกิดไง หลังนี้ก็บ่ถือครับผม โอ้ยเฮียก็บ่เบิดตัวนี้ หลังนี้ มันอยู่ในผลละวะ อากาศดีครับยามเช้าครับ เย็นเย็นพี่น้อง อากาศกำลังเย็น ไปไปต่อครับผม พี่น้องเมืองหลังนี้ครับ หลังนี้จมอีกแล้วครับ โอ้ยจมดีครับพี่น้องคุณ เห็ดเลียดอยู่พี่น้อง มีหยังบ่ มีอะไรไหมโอ้ ของพี่น้อง อุ้ยถูกประคอพี่น้อง อุ๊บ โอ้ตายอีกแล้วพี่น้องโอ้ยตายดีแท้มึง พูดอ่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะหมานตะบายตายพี่น้องหมดนี้ พูดอ่ะพี่น้อง พูดอ่ะครับ เต็มกำมือเลยพี่น้องพูดอ่ะ โอ้ย เกี่ยวแล้วพี่น้องพูดอ่ะครับ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพี่น้อง วันนี้ซะด้วย แต้มที่สี่ครับผม โอ้ขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ มันมันมันพี่น้อง หลังนี้อีกแล้ววะพี่น้องเนี่ย พูดครับ เดี๋ยวลงไปเห็นเลยครับ ปลาคอพี่น้องตายอีกแล้วครับ อุ้ย อุ้ย โอ้ยพี่น้อง เมื่อคืนมันคือพอถึก มาถึกย้ำเสาตายซ้ำ โอ้ยแต้มที่หาครับพี่น้องเอา พูด เกี่ยวพี่น้องโอ้ยหนอมันมีแต่ปลาเสียชีวิตแต่หนอ เบิ่งครับ งามๆเลยครับพี่น้อง โอเคครับผมขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อโอ้กินเลือกซะด้วย โอเคครับเตรียมที่หาแล้วนี่ หาหกแล้ววะเนี่ยพี่น้อง ไปไปกันต่อครับพี่น้อง โอ้หมานหมานพี่น้อง เอา เอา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 หลังนี้จมอีกแล้วพี่น้องถัดกันมานี่ละ อู้ปลาคอพี่น้องปลาคอ นี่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  โอ้ เหยื่อเขียดเป็นเหตุอีกแล้วครับผมพี่น้องโอ้ย พูดอะพี่น้อง เอาเอา นี่ โอ้ยแก้วพี่น้องแก้วมือนี่ครับโอ้ยเมื่อวานนี่กับหมันมือก้อนนี่กับหมันมือนี่เอาหมันอีกเลยพี่น้อง พูดอะ น้ำขึ้นไม่ไหมเหลวพี่น้องเห็นป่ะครับ น้ำขึ้นไม่ไหมยังสิเอาเฮียร้อยมาใส่นี่ สุดยอดของความหมานแหละครับพี่น้อง แก้วพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง เต็มมือเลย โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บเลยพี่น้องเด้อ โอ้แก้วแก้วแก้วพี่น้อง พี่น้องมึงเป็นหลังนี้ครับ มีตัวบ่พี่น้อง โอ้บ่มีตัวดอกพี่น้องมันหลุดครับ เพี้ย เบ็ดผมอ่ะ มาของนี้เพี้ยพี่น้อง เบิ่งครับเบ็ดว่ามันสิหักพุทธะ โอ้ยบ่อยู่ซ้ำพี่น้องหลุดจ้อย โอ้ยเสียดายแต่พี่น้อง เบ็ดผมเกี่ยมหัก โค้งปัน สะพานพระรามแปดพี่น้องวาดโค้งครับโค้งเนี่ยเกี่ยมหักว่ะเบ็ดผม บ่อยู่จ้อยพี่น้องโอ้เสียดายเสียดายพี่น้อง ไปต่อครับผมโอ้ไปต่อไปต่อไปต่อ อู้บังบอกพริกเพิ่นพี่น้อง บอกพริกหน่อยครับงามงาม บ่ถึกดอกครับหลังนี่ หลังนี่เป็นฉีกกระเดียนหรือมั้งนี่ไม่ได้เปลี่ยนเป็นเหี้ยเขียด ได้ละเด็ด บ่ถือหลังนี่ อันนี้ก็เป็นเหี้ยฉีกกระเดียน เหี้ยบ่เบิดแต่ว่าผมบ่เลยบ่เปลี่ยนไว้ครับ บ่ถือซ้ำ อันนี้ก็น่าสิเหี้ยใส่เดือนได้เนี่ยบ่ติงได้ นี่ครับพ่อถือครับผมโอ้ย ไปลุ้นกันต่อครับผม พี่น้องเมืองหลังนี้แล้วครับ จมอีกแล้วพี่น้อง ถึงอยู่ลุงแหลม โอ้เห็นตาหางพี่น้องเห็นตาหาง นี่ อึ๊บ ของยังบอ ของยังบอ ไอช็อตอีกแล้ว นี่ อู้ เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว ตาเสียวมือเนี่ย
โอ
โอ้
้ นี่
ลุงเพิ่นมานอนนาครับผม
เนี่ย
บอลุงมานอนนาแต่ดอก
โอ้
สวยงามสวยงาม คุณครับ ความงาม มาท่านเบิดได้เหลือฟังฝุ่นบกไหล
อืม
โอเคครับขออนุญาตเก็บก่อนพี่น้อง เอามึงสองหลังนี่ครับ มึงหลังนี่จม หลังหลังจม <laughs> มีหยังบ่ มีบ่อยู่ครับพี่น้องหลังนี้ หลังนี้มาถึก พี่เด็ โอ้ขอปลาเข็งไงครับพี่น้อง ปลาเข็งแม่ละแสนตัวเนี่ยปะ เข็งน้อย <laughs> มีคนเซลครับมีคนเซล <laughs> โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้องมึงปลาเข็ง ปะ โอเคครับผมขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ ตัวแบบนี้นะครับ นี่หลังรองสุดท้ายครับพี่น้อง สิเบิดเบ็ดแล้วพุทธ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  โอ้ยปลาดุกเหรอวะเนี่ย โอ้ปลาดุกโอ้ยปลาดุกปลาดุกพี่น้องปลาดุก ปลาดุก นี่ ยังหุย พุทธพี่น้อง แก้ว บ่อว่าได้ไป โอเคครับผมเก็บก่อนนะพี่น้องเนาะ โอเคครับผมพี่น้อง ยามเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยครับผมพุ่น โอ้ยมื้อนี้หมานครับพี่น้องเอ้ยหมานครับหมานเนี่ยพี่น้อง มันบ่อยากพากเลยครับ พูดอะพี่น้อง ตัวตัวงามพี่น้องปลา พุ่น ตัวนี้ตาย โอ้หลายเลยพี่น้อง สั่งมึงอยู่เสียงน้ำหันสามโลหรอวะครับ สามโลประมาณสามโลน้อยๆครับ พูดอะ มีใส่งามพี่น้อง นี่ คอ ใส่งามเลย ไอ้บกเกิดใหญ่ตัวหนึ่งครับไม่แม่นที่ แปดขีดยี่หรอวะครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวใหญ่ โอ้พี่น้องอุ้ยสุดยอดครับหมานครับมื้อนี้หมาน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 แห้ง โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้คือเก่าเด้อครับเด้อ มักกะไรถือใจกับแชร์เด้อพี่น้อง กด subscribe ผมนำเด้อพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนไว้ครับ ถ้ามักคลิปแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหาอยู่หากินแบบนี้ก็ กดติดตามกด subscribe ไว้เนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้บรรจง Family ครับผม วันนี้ผมตื่นสวยจักหน่อยครับพี่น้อง โอเคครับผมฝากพี่น้องไว้คือเก่าครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนครับ